หลังจากที่เกิดกรณีผู้ขับรถเบนซ์ชน คนที่ขับรถฟอร์ดแล้วก็เสียชีวิตทั้งคู่2รายด้วยกัน เป็นการจุดกระแสให้สังคมหันมาถามว่า ผู้ที่มีฐานะผู้ที่รู้จักกับแวดวงธุรกิจหรือกระทั่งแวดวงราชการต่างๆก็ดี
ค่ะ
เวลาไปทำผิดกฎหมายจะถูกดำเนินคดีหรือถูกบังคับคดีในรูปแบบเดียวกับคนธรรมดาปกติหรือไม่
ค่ะ
คดีเก่าๆที่เคยเป็นประเด็นก็ถูกพูดถึงอีกครั้งรวมถึงคดีนี้ก็คือทายาทของกระทิงแดงครับ
ค่ะซึ่งเกิดไปตั้งแต่ปี 2555 นะคะบางคดีที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาหมดอายุความแล้วอย่างคดีเรื่องของข้อหาขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดที่มีอายุความ 1 ปีนะคะนับจนถึงวันนี้แน่นอนว่าขาดอายุความมีการฟื้นเรื่องนี้ขึ้นมาอีกครั้งค่ะจากรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญนะคะจะไปติดตามเลยว่าทำไมเพราะอะไรถึงไม่สามารถจัดการคดีภายในอายุความ1ปีได้นะคะก็นำสำนวนการสอบสวนเข้าพบ
ครับ ครับ
เพื่อสอบถามถึงสาเหตุเข้าไปถามทั้งผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อผู้กำกับสอบสวนสถานี คณะกรรมการสอบสวนคดีนี้ด้วยซึ่งคดีนี้ก็คือคดีของคุณวรยุทธ อยู่วิทยาที่เป็นทายาทกระทิงแดงค่ะทางพันตำรวจเอกพงศพัฒน์สั่งการว่าให้ตรวจสอบแล้วก็ให้พิจารณาความบกพร่องของเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะหากเป็นความบกพร่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องสั่งการให้ดำเนินการทั้งทางปกครองและทางวินัยให้เสร็จภายใน
ครับ ครับ
1-2 วันนี้รวมถึงพิจารณาว่าคดีนี้มีการวิ่งเต้นตามที่สังคมตั้งข้อสังเกตหรือไม่ค่ะ
คือคดีนี้ครับคุณธัญมัยคุณผู้ชมมีพนักงานสอบสวนที่รับผิดชอบที่เป็นคณะกรรมการ6นายด้วยกันมีพันตำรวจเอกไกรเมธอุทัยรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล5ตอนนั้นเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวน
ค่ะ
กรณีที่คดีนี้หมดอายุความทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เน้นย้ำว่าต้องมีคนรับผิดชอบ
ค่ะ
นอกจากนี้ครับทางตำรวจก็ยังสั่งรื้อคดีสำนวนคดีเก่าที่เกี่ยวข้องกับกรณีเมาและขับทั่วประเทศจะเริ่มต้นจากคดีทายาทกระทิงแดงนี่แหละครับ จะไม่ยกเว้นจะเป็นคนรวยจะเป็นคนจนทำผิดกฎหมายก็ต้องเข้าสู่กระบวนการและต้องรายงานผลให้ทราบภายในวันจันทร์นี้จากนั้นจะเสนอให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพิจารณาสั่งการต่อไป
ค่ะ
ซึ่งทางพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรระบุต่อหน้าพนักงานสอบสวนคดีทายาทกระทิงแดงบอกว่าเป็นความบกพร่องของพนักงานสอบสวนที่ทำให้หมดอายุความเรื่องนี้ต้องดำเนินการทั้งวินัยทั้งอาญาแล้วจะต้องพิจารณาความรับผิดชอบจะเป็นคณะจะเป็นบุคคลก็ต้องพิจารณา
ค่ะ
ซึ่งทางตำรวจก็พยายามยืนยันนะครับผู้ที่รับผิดชอบบอกว่าทำสำนวนคดีอย่างตรงไปตรงมาและสามารถส่งฟ้องคดีได้ก่อนหมดอายุความยืนยันว่าไม่มีการวิ่งเต้นให้ทำสำนวนคดีอ่อนลงแน่นอนครับ
ค่ะก็ถ้าย้อนกันไปก็เป็นคดีที่ทายาทกระทิงแดงขับเฟอร์รารี่สีดำนะคะไปชนดาบตำรวจทองหล่อเสียชีวิตขณะขับขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ